อก็ไปบอกเขาก็ว่าเอ้ยน้องคุณมาทำหน้าที่เนี่ยคุณไม่มีกล้องเนี่ยมันผิดนะ คือพูดอย่าไปพูดอารมณ์อย่ามาพูด กูทนไม่ได้มาจี๊ดจี๊ดกับกูจริงๆนะผมทนไม่ได้ ทนไม่ได้มาแวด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 อย่างเงี้ยมา ทนไม่ได้ นี่ปัญหาเรื่องกล้องนะ แล้วถ่ายไปเนี่ย ผมจะไปเก็บที่ไหนว่าไฟล์ภาพอะ
อ่า
ต้องเก็บจนกว่าคดีถึงที่สุด
อืม
ผัวเมียทะเลาะกันก็ช่างแม่น เมื่อก่อนก็จะผัวเมาเอาผัวมาขังก่อนเมียก็บอกเอามาขังหน่อยเอาขังคืนนึงวันรุ่งขึ้นหายเมาพวกกันนะเกิดมันไปร้องว่าผมละเมิดสิทธิมนุษยชนละ ระหว่างไปควบคุมตัวเขามาเข้าห้องควบคุมเมื่อก่อนสังคมมันอยู่ได้แบบเนี้ย ลูกเมาผัวซ้อมเมียเข้าตำรวจไปจัดการเดี๋ยวนี้ไม่จัดการ ผัวซ้อมคุณใช่ไหมคุณ